งานหนังสือเนี่ยมันเหมือนกับยกตลาดหนังสือทั้งโลกมาไว้ในงานเขาสนับสนุนการอ่านมากเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้คนในประเทศเขามีคุณภาพหนังสือมันคือวัฒนธรรมและวัฒนธรรมเนี่ยคือมูลค่าวัฒนธรรมคือซอฟต์พาวเวอร์ครับ
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์สักเล็กน้อยได้ไหมครับ เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์
The Attraction ครับทำเกี่ยวกับ Soft Power ก็เลยอยากขอความรู้นิดนึงครับ พูดคุยเล็กๆสั้นๆเกี่ยวกับงานด้วยครับ
ทำไมรู้จักผม รู้จักผมเหรอ
ครับ
จรัญหอมเทียนทองนะครับประธานอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์สาขาหนังสือ
เห็นบรรยากาศโดยรวมแล้ววงการหนังสือไทยดูคึกคักขึ้นไหมครับในปีนี้
วงการหนังสือไทยมันคึกคักมาก่อนหน้าที่จะมีซอฟต์พาวเวอร์แล้วเพราะว่าพวกคนทำหนังสือนั้นทำกันเองหมดปีนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยถึงแม้ว่าคนจะอ่านหนังสือซื้อหนังสือทางออนไลน์มากขึ้นแต่เขาก็อยากจะมางานเพราะว่ามันได้สัมผัสได้ดูเวทีนักเขียนได้เจอคนหลายๆคนสำคัญที่สุดก็คือได้เจอหนังสือที่เขาไม่อาจจะเห็นได้ในร้านหนังสือเพราะว่างานหนังสือเนี่ยมันเหมือนกับยกตลาดหนังสือทั้งโลกมาไว้ในงานและก็ราคาถูกด้วยเพราะร้านหนังสือเนี่ยไม่สามารถจะรองรับหนังสือที่มีได้ทั้งหมด
พูดถึงการทำงานของอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์สาขาหนังสือนะครับว่าเรามีการทำงานอะไรบ้างมีการผลักดันหรือขับเคลื่อนอะไรบ้างตอนนี้ครับ
คือตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเพราะว่างบประมาณรัฐบาลเพิ่งใช้ในงานหนังสือครั้งนี้เนี่ยคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เองก็จัดนิทรรศการข้างนอกชื่อว่าสงกรานต์พราวเวอร์ให้ดูเพราะว่าเราหวังว่า ต้นเดือนเมษางบประมาณผ่านแล้วเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้นนะฮะเพราะว่าสิ่งที่คณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์เสนอรัฐบาลเนี่ยเราต้องการการปรับปรุงห้องสมุดให้ห้องสมุดนั้นสามารถตอบโจทย์คนอ่านหนังสือได้และก็เราต้องตั้งสถาบันหนังสือถามว่าสำคัญยังไงสถาบันหนังสือเมื่อวานนี้บนนี้เขาจัดงานไทยเที่ยวไทยทุกคนที่มาออกบูธงานไทยเที่ยวไทยมาฟรีหมดเพราะว่าเขามีเจ้าภาพคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วหนังสือล่ะเราจัดงานชั้นล่างทุกคนจ่ายเงินเองบ้านเราหนังสือไม่มีเจ้าภาพครับกระทรวงศึกษาธิการก็มีหน้าที่สอนให้คนอ่านออกเขียนได้กระทรวงวัฒนธรรมเขาก็จะสนใจเรื่องอนุรักษ์โขนวัดโขนโนรานางลงนางลอยหนังสือเปรียบเสมือนค้างคาวจะเป็นนกก็มีหูจะเป็นหนูก็มีปีกแล้วตกลงใครจะดูแลขณะที่ในประเทศอื่นนั้นเขามีรัฐสนับสนุน
ที่ผ่านมานักเขียนไทยก็มีได้ซีไรต์กันไปตั้งเยอะตั้งหลายคนใช่ไหมหนังสือดีๆก็มีตั้งหลายเล่มทำไมมันถึงไม่มีเนี่ยการส่งเสริมผลักดันสถาบันหนังสือที่ผ่านมามันเกิดอะไร
ก็โครงสร้างของรัฐบาลที่ผ่านมาครับแต่รัฐบาลชุดนี้เนี่ยก็ถือว่าก็ดีนะครับให้โอกาสพวกเรามามีส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์เขาแต่ว่าเมื่อเราเริ่มต้นนับหนึ่งแล้วเนี่ยเราต้องนับ2นับ4ไปได้เรื่อยๆเราหวังว่าในอนาคตเมื่อมีรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ยตัวนี้ยังอยู่ดังนั้นสิ่งที่มันจะต้องมีคือสถาบันหนังสือบ้านเมืองเรามักจะมองหนังสือเป็นอีเวนต์มากกว่าคอนเทนต์เราต้องการอะไรที่มันจับต้องได้จริงๆแล้วหนังสือเนี่ยมันเป็นต้นทางของทุกสิ่งนะครับถ้าคุณไม่อ่านคุณคิดคอนเทนต์ไม่ได้ต้นน้ำเนี่ยสำคัญมากแต่เพียงแต่เรามองไม่เห็นซอฟต์พาวเวอร์เรื่องหนังสือในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนหรือเกาหลีเนี่ยเขาใช้เวลามากกว่า30ปีอินเดียเขาใช้90ปีนะครับดังนั้นเราเองต้องอดทนที่จะ รอคอยถึงวันนั้น ถ้าเด็กไทยเราอ่านมากขึ้นพิซซ่าเราคงจะไม่แย่ขนาดนี้ ผลพิซซ่าออกมาเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้หมดเลย ดังนั้นการอ่านเป็นเรื่องสำคัญ ในประเทศจีนในประเทศเกาหลี เขาสนับสนุนการอ่านมาก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้คนในประเทศเขามีคุณภาพ การวัดคุณภาพประเทศ อาจจะไม่ได้วัดจาก GDP อย่างเดียว คุณต้องวัดมูลค่าจากการอ่านด้วย ประเทศที่เจริญแล้ว อัตราการอ่านของคนในประเทศนั้นสูงครับ ดูได้เลยว่าประเทศที่เป็นติดอันดับ ดีๆของโลกไม่ว่าจะเป็น G20 หรือ G7 เนี่ย ทุกประเทศการอ่านสูงครับ ดังนั้นถ้าเราจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้ เราจะต้องมีการอ่านที่สูงกว่านี้ นั้นรัฐต้องช่วยได้ง่ายสุดก็คือห้องสมุด ห้องสมุดจะต้องเป็นผู้ซื้อหนังสือรายใหญ่ได้แล้ว อย่าเป็นผู้ขอหนังสือรายใหญ่
อย่างงานนี้เห็นว่ามันมีการ matching ในทาง business ด้วยมีแบบธุรกิจสิ่งพิมพ์สำนักพิมพ์จากต่างประเทศที่แบบเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์ในสำนักพิมพ์ไทยเพิ่มขึ้น
คือต่างประเทศอ่ะพอเห็นหนังสือบ้านเราเขาตกใจเฮ้ยมันใหญ่ขนาดนี้เหรออันดับต้นๆของโลกนะแล้วก็อันดับ top 4ในเอเชีย แต่เขาตกใจมากกว่าว่าเฮ้ยคุณจัดงานโดยรัฐไม่ช่วยไม่แต่บาทเดียวเลยเหรอนี่เขาตกใจมากกว่านะเขาจึงพยายามที่จะมาขายวัฒนธรรมให้บ้านเราและอย่าลืมครับหนังสือมันคือวัฒนธรรมและวัฒนธรรมเนี่ยคือมูลค่าวัฒนธรรมคือซอฟต์พาวเวอร์ครับประเทศจีนขายสามก๊กคนมาเที่ยวเต็มเลยหนังสือเรื่อง Autumn in My Heart รักนี้ชั่วนิรันดร์เรื่องเดียว คนไปเกาหลีทั้งหมดเลย เพราะเขาศึกษาเขาค้นคว้าเราอ่านหนังสือของออฮานปามุก Museum of Innocence ก็อยากไปตุรกี คือหนังสือเนี่ยมันสามารถกลับมาให้เราในหลายรูปแบบไม่ใช่สินค้า มันคือวัฒนธรรม คือหนังสือเนี่ยแพงไหมแพงครับ เพราะว่าบ้านเราหนังสือมันสตาร์ทแค่1,000เล่ม2,000เล่ม ที่อื่นเขาสตาร์ท เป็นหมื่นและ5,000เล่มหมื่นเล่ม แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าห้องสมุดในบ้านเรามีเป็นพันแห่งนะครับ ถ้าคุณซื้อหนังสือหนังสือถูกลง แต่คุณไม่ซื้อ ผมเคยทำหนังสือเล่มหนึ่งเสรีไทยเล่มละ1,600 บาท สมัยนั้นรัฐบาลพลเอกชวลิตบอกว่ารัฐบาลจะซื้อครึ่งหนึ่งไปบริจาคให้เสรีไทย เราทำแล้วไม่แพง สุดท้ายราคาได้เป็นหมื่นเล่ม นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าทำไมห้องสมุด ต้องทำงาน เพราะเมื่อหนังสือราคาแพง แต่เราจัดงานในกรุงเทพใช่ไหมฮะคนมาเยอะแยะนั่นคือชนชั้นกลางอ่านหนังสือคนในชนบทไม่มีหนังสือให้อ่าน ห้องสมุดจะเป็นตัวลดความเหลื่อมล้ำทางความรู้ ห้องสมุดซื้อไป คนที่ไม่สามารถซื้อหนังสือได้ก็ใช้ห้องสมุด
ป้ายยาหนังสือหนึ่งเล่มได้ไหมคะ
ป้ายยาหนังสือหนึ่งเล่มในงานนี้เหรอต้องป้ายให้ผมดิ มิเดนมาร์ทวรรณกรรมจากอังกฤษ เป็นหนังสือเล่มแรกที่ แปลเป็นภาษาไทยนะครับ โดยนพมาศแววหงส์เป็นหนังสือการต่อสู้ของคนอังกฤษ ในสมัยที่อังกฤษเนี่ยมันกดขี่ทางเพศ คนเขียนหนังสือเล่มนี้เป็นผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเขียนคนไม่อ่าน เขาใช้ชื่อผู้ชายจอร์จอีเลียตเป็น1 ใน 10วรรณกรรมอังกฤษที่คนอังกฤษต้องอ่าน แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นครับ ถ้าจะป้ายยาหนังสือ ผมอยากให้คนไทยอ่านหนังสือวรรณกรรมให้มากขึ้นวรรณกรรมเนี่ยมันทำให้จรรโลง จิตใจเรา อยากจะรู้อ่านวรรณกรรมอะไรก็อ่านรพีพรอ่านวรรณกรรมเก่าอ่านวรรณกรรมแปลอ่านของอิตาลีอ่านของฝรั่งเศสอ่านของดอสโตเยฟสกี้อะไรพวกนี้มันจะมีความจิตใจความเป็นมนุษย์มันทำให้เรารักใคร่ผู้คนคนเยอะแยะในโลกนี้อ่านหนังสือพวกนี้ไม่รู้ได้เรื่องเปล่าไม่รู้นะ
ครับขอบคุณ
อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะ